ชื่อ Baiphu ภูริชยาแสงจันทร์จากโรงเรียนนานาชาติสาธิตลาดกระบังค่ะ ตอนนี้ติดที่ commde จุฬาค่ะ เรารู้จัก commde มาจากรุ่นพี่ที่รู้จักค่ะ คือตอนนั้นแบบว่ายังพยายามเรียนสถาปัตย์อยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่แนว แล้วเราก็เลยลองไป research เกี่ยวกับ commde อะค่ะ รู้สึกว่า มันเป็นแนวที่เราอยากทำเป็นสิ่งที่เราทำ commde เป็นคณะที่แบบ allow ให้เราได้ explore field ใหม่ๆ แบบอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ได้แบบแค่อยู่ที่เดียวแต่ว่าได้ใช้งานจริงได้ออกไปแบบ field trip อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับตัวเรามาก เราเข้ามาเรียน Jammer ตั้งแต่ม.5 เลยค่ะ ตั้งแต่เปิดเทอมม.5 เดือนมิถุนายน ก็คือคอร์สแรกที่เราเรียนเป็น drawing กับนิเทศศิลป์ค่ะ จากนั้นเราก็พอเรียน drawing จบเราก็ไปต่อ creative ต่อค่ะ creative เราเริ่มเรียนตั้งแต่ปิดเทอมม.5 ค่ะ แล้วก็คือยาวไปเลยจนขึ้นม.6 จนติดมหาลัยเลยค่ะ อันนี้เห็นไหม อันนี้ชื่องานว่าผัดกะเพราevery day every time ค่ะ ก็คือมาจากเรารู้สึกว่าผัดกะเพราเนี่ยคนไทยกินทุกวันทุกเวลาทุกโอกาสทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราก็เลยอยากเอาคอนเซปต์เนี้ยมา cooperate กับงาน โดยที่ใช้สิ่งของที่เกี่ยวกับคำว่าเวลาเป็นตัวแทนค่ะ ก็คือเราเลือกเป็นปฏิทิน นาฬิกาติดผนัง แล้วก็นาฬิกาข้อมือค่ะ เพื่อให้คนดูเนี่ยรู้สึกเหมือนกันว่าเออผัดกะเพราเนี่ยกินได้ตลอดเวลาจริงๆ เรารู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่เราทำสนุกมากแบบว่าเราชอบคอนเซปต์ชอบ art di อะไรมันดูแบบสนุกไปหมดเลยแล้วคือแบบคนที่เห็นก็เออเข้าใจทันทีแบบมันเข้าใจง่ายว่ามันเกี่ยวกับอะไรอะค่ะ เรารู้จัก Jammer มาจากเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ ก็คือช่วงนั้นเราแบบมีปัญหานิดหน่อยแบบว่าที่ติวที่เก่าแบบไกลไป เพื่อนก็เลยแนะนำที่นี่ที่แบบว่าเดินทางมาง่ายอยู่ใจกลางสยามเลย เราก็เลยลองมาดูกับแม่ที่ติวตอนแรกเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออบรรยากาศมันดูน่าเรียนดี คือเราเข้ามาเราเห็นแบบเด็กนักเรียนนั่งกัน แล้วก็มีพี่ติวคอยเดินไปหาแบบเออช่วยสอนงานอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันดูน่าจะเหมาะกับเรานะทั้งแบบสถานที่แล้วก็แบบenvironment อะไรพวกเนี้ยค่ะ เราชอบนะ คือแท็บ Jammer แบบว่าไม่กดดันเกินไป แล้วก็แบบพี่ติวน่ารักคุยสนุกเวลาอยู่กับเพื่อนก็แบบสนุกดี คือแบบพี่ติวเขาให้โอกาสที่แบบเราคิดงานใหม่ๆโดยที่เขาไม่ได้ต้องแบบมาชี้อะไรเราตลอดคือแบบเราได้คิดงานจริงๆ ก็ enjoy ค่ะ เรารู้สึกตื้นตันใจมากรู้สึกดีใจมากที่แบบว่าทุกอย่างที่เราทำไปมันแบบเห็นผลแล้วความพยายามทุกอย่างแบบวันนั้นวันสุดท้ายจำได้เลยว่าเป็นวันพุธเป็นวันพุธที่เราอยู่ดึกมากเราอยู่กับพี่ติวจนแบบทั้งตึกไม่มีใครแล้วมีเรากับพี่ติวแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง คือตอนนั้นเราแบบว่า ร้อนรนมากแบบกลัวส่งผิดกลัวงานไม่ดีกลัวแบบข้อมูลอะไรไปไม่ครบแล้วเขาไม่ได้หรือเปล่าแต่พอส่งไปมันก็แอบมาทั้งโล่งใจแล้วก็แบบกังวลพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตอนไปสอบที่มหาลัยก็แบบรู้สึกเหมือนกันแบบกังวล
อืม แต่สุดท้ายก็
ก็ผ่านมาได้ ขอบคุณทุกคนมากทั้งเพื่อนทั้งคุณครูทั้งพี่ติวทั้งแจมเมอร์แบบโอ้ขอบคุณมากแบบดีใจมาก พูดอะไรดีอะ เราพูดเรื่อง port กันแหละเรารู้สึกว่าการทำ port มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแต่ถ้าทำเสร็จเราจะรู้สึกแบบใจชื้นมากแบบขอบคุณตัวเองก็ อยากให้คนสู้ๆแล้วก็มาติวที่แจมเมอร์เยอะ